พี่อ้อยสวัสดีนะครับ
ค่ะ
โอ้กลิ่นหอมกาแฟมากเลย หอมกาแฟสดตอนนี้นี่ดีนะฮะ ทำให้เรา ไม่ง่วงนอน แค่ได้กลิ่นก็หายง่วงแล้ว กลิ่นหอมมากเลย วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ สบายๆวันเสาร์อาทิตย์ ร้านพี่อ้อยนี่เปิดตั้งแต่วันไหนครับพี่อ้อย
วัน อังคารถึงวันเสาร์นะคะ
เปิดตั้งแต่วันอังคารถึงวันเสาร์นะครับ วันนี้ บรรยากาศวันหยุด ลูกค้ามาแต่เช้าเลยนะฮะ พี่อ้อย ตั้งร้านเกือบไม่ทันนะเมื่อเช้านี้ ร้านพี่อ้อยจะเป็นบรรยากาศ ริมถนนแบบนี้นะครับ ริมทางชิลๆสบายๆ ลูกค้าสามารถจอดรถด้านหน้าได้เลยนะครับ เพราะว่าถนนค่อนข้างกว้าง แล้วก็ไม่ค่อยมีรถเท่าไหร่นะครับ บางช่วง ถ้าเป็น วันจันทร์ถึงศุกร์โอ้โหรถเยอะนะช่วงเช้ากับช่วงเย็น ผู้ปกครองมาส่งนักเรียนแถวนี้ก็จะเป็นเส้น โรงเรียนพัฒนาการศึกษาแล้วก็ประถมพิทาพรนะฮะ คาปูชิโน่กลิ่นหอมเกินไปมุ้ยเนี่ย บดใหม่ๆสดๆ เครื่องบดกาแฟเลยนะครับ เอามาเรียนรู้ จะได้คล่องนะ จะได้เข้าใจเครื่องก่อน เวลาพี่อ้อยยุ่งๆ พี่อ้อยก็จะไม่คุยกับเรานะทุกคนนะ <laughs> เดี๋ยวจำสูตรไม่ได้ สมาธิตอนนี้ค่อนข้างหนักแน่นนะครับ เพราะว่าออเดอร์เข้าวันนี้เป็นแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะครับ unbox ใหม่ๆสดๆเลยจากเมื่อวานนะแก้วนี้เปิดใช้เลย จริงๆผมดูพี่อ้อยมาในแก้วพี่อ้อยนี้ไม่ซ้ำแบบเลยนะฮะ หลากหลาย หลากหลายโลโก้นะครับ แต่ปีนี้เหมือนพี่อ้อยจะชอบที่โลโก้ตัวนี้นะครับ แล้วก็หลายๆคนก็บอกว่าโลโก้นี้สวย ขอบคุณทุกคนที่คอมเมนต์เข้ามาด้วยนะครับ ผงด้านบนผงอะไรครับพี่อ้อย
ผงโกโก้ค่ะ
โรยลงไปแล้วทำให้น่ากินมากๆเลยครับ หน้าตากาแฟ
เก้าสิบบาทจ้า ขอโทษที่ซ่าเด้อค่ะเพิ่งตั้งร้านแล้วเมื่อกี้
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
ค่ะ
เกือบเปิดไม่ทันใช่ไหมพี่อ้อย
<chuckles> เกือบเปิดไม่ทัน
ลูกค้าก็อุตส่าห์จอดรถรอ
ใช่ค่ะ
ดีหน่อยนะลูกค้าใจเย็นอยู่
ดู โมโหแล้วอะ <chuckles>
<laughs>
โมโหในใจแล้ว วันนี้เป็นวันที่เปิดร้านชานะคะ หลายร้านต้องเป็นแน่เลย <chuckles>
ถ้าวันหยุดอยากเปิดแบบช้าๆหน่อยใช่ไหมได้พักผ่อน
ไม่ถ้าถ้า ถ้าอาการอย่างงี้คือทุกคนจะรู้กันนะ แต่ก็ชอบนะคะ สนุกดี มีออร์เดอร์อีก สาม แก้วนะคะ
สามหรือสี่แก้วพี่อ้อยเมื่อกี้
เหมือนน้องสั่ง สาม นะคะ
สามแก้วเนาะ
ใช่
มีอะไรแนะนำพี่อ้อยก็ได้นะครับเผื่อพี่อ้อยทำข้อนี้ผิดบ้างถูกบ้างนะครับ
เดี๋ยวเตรียมสถานที่แป๊บหนึ่งนะคะ ในวันที่เปิดร้านสาย <laughs> อะไร ๆ ก็มักจะเกิดขึ้นนะคะ <laughs> สนุกดี
ตรงนี้เป็นแบบปรับเบอร์บดใช่ไหมครับพี่อ้อย
ไอ้นี่เนาะ อ๋อ อันนี้ละเอียดอันนี้หยาบ
อันนี้เป็นเส้นเกณฑ์เขาพี่อ้อยครับอยู่ตรงกลางพี่อ้อยเลย
จ้ะ
อืมได้ไหมพี่อ้อย
เดี๋ยวกำลังเช็ก
แก้วนี้พี่อ้อยลองเทสดูนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่แหละคือสิ่งที่ผมงงว่าดูยังไงว่าได้ไม่ได้นะครับ
เดี๋ยวนะ ลองอีกสักรอบ ต้องปรับเบอร์บดให้เข้ากับเมล็ดกาแฟเรานะคะ
ถามใจเธอดู
ก็เลยต้องหายากหน่อย
ครับ
มาดูกันว่ารอบนี้เราจะได้หรือไม่ ถ้าเราเซตไว้แล้วรอบต่อไปเราก็ไม่ต้องเซตอะไรมากค่ะ
ครับ
แต่ว่าอันนี้คือเราเพิ่งได้มาลองเขาเป็นจริงเป็นจังแบบทำงานจริงนะคะ โอเค อันนี้น่าจะได้แล้วแหละ ได้แล้ว
พร้อมชงแล้ว เครื่องก็อยู่สูง สูงกว่าตัวพี่อ้อยด้วย
สูงกว่าคนทำ
เครื่องใหญ่มาก <laughs> อาจจะดูพิถีพิถันละเอียดนิดนึงด้วยนะครับทุกคน
ละเอียดเยอะเลยค่ะ <laughs> ละเอียดเยอะเลย แล้วก็ขาดไปก็ลืมนะคะ
<laughs>
กลับไปใช้เครื่องเดิม กลับมาใช้อีกก็ลืม
เห็นไหมผมทักพี่อ้อยอยู่ว่า สลับกันไปกันมาจะไม่ลืมบ่มีหน้าเนาะพี่อ้อยมีห้องทำงาน พอพี่อ้อยพูดว่าต้องจด
ใช่ค่ะต้องจดไว้
ต้องต้องจดสูตร ต้องจดวิธีการใช้เครื่องด้วย เป็นตัวช่วยที่ดีนะครับ เพื่อไม่ให้เราลืม คลิปนี้ก็จะดูแบบ <laughs> ดูพิถีพิถันหน่อยนะครับ เป็นกาแฟสดด้วยต้องละเอียด
โอเค
หอม
หอมมาก
หอมทะลุแมสเลย
เอสเปรสโซ่
ทั้งสามแก้วเลยใช่ไหมครับพี่อ้อย
สามแก้วเลยค่ะ เอสเปรสโซ่สามแก้วเลย ลูกค้าประจำนะคะ น้องอะไรนะ จำชื่อน้องไม่ได้ ลูกค้าประจำแต่จำชื่อน้องไม่ได้ ที่จำไม่ได้นี่เพราะว่าสมองคิดไอ้นี่อยู่
อยู่กับกาแฟ
อยู่กับกาแฟ แต่จำแต่แต่จำร้านน้องได้ รู้ว่าน้องอยู่ที่ไหน เรียบร้อย เอสเปรสโซ่ของเราสามแก้ว
เข้มกว่าลาเต้ใช่ไหมครับ
เข้มกว่าลาเต้จ้า
อืม วันนั้นอ่ะผมสั่งลาเต้ไปทุกคน โหไม่ได้นอนเลยตีสองก็ไม่หลับ ไอตอนทำงานนี่ง่วงนะ เราอ่ะกินตั้งแต่ประมาณห้าโมงเช้า ออกฤทธิ์อีกทีช่วงประมาณสี่ห้าทุ่มนอนไม่หลับทรมานตัวเองมากเลยกินลาเต้วันนั้น
จะเปลี่ยนชื่อร้านว่าเป็นร้านกาแฟตีสองนะคะ ลูกค้า confirm กันยาวมาก
ผมก็ไม่ค่อยกินกาแฟสดด้วยเนาะวันนั้นทำงานหนักก็เลยลองกินดู
ลูกค้าบอกว่า กินแรกๆหลับ
นอนไม่หลับเลย
เหมือนลูกค้าประจำพี่ออยคนหนึ่ง เริ่มจากกินเนสกาแฟอ่อนๆ อ่อนมากๆนะคะ
ครับ
ตอนนี้พัฒนาไปเป็นเอสเปรสโซ่แล้ว
ตอนนี้เป็น Espresso ใช่ไหมกลับคืนเป็นเนสกาแฟไม่ได้ด้วย <laughs> รู้สึกไม่ถึงใช่ไหม
ใช่ตอนนี้ เอ่อกลับไม่ได้เลยค่ะตอนนี้ลาเต้ก็ยังไม่ได้เลยใช่ค่ะ เรียบร้อย
มารับหรือไปส่งครับพี่อ้อย
ไปส่งค่ะ น้องจะรอรับเมื่อเช้าแต่เครื่องยังไม่เสร็จดีนะคะ ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวพี่ไปส่ง สามสิบห้าจ้า
น่ากินจังเลย
ชาเขียวเย็นหวานน้อย
ใส่ฟองนมด้วย หน้าตาดูดีมากเลย กลิ่นหอมหอมเลย กลับมาแล้ว เมื่อกี้วาร์ปไปส่งออเดอร์ให้พี่อ้อยนะครับ ทั้งสามแก้ว ลืมเก็บเงินมาด้วย <laughs> รับออเดอร์ลูกค้ามา รีบแหมกลัวไม่ทัน แต่รู้จักร้านอยู่ ไปเจอลูกค้าเห็นผมไปส่งกาแฟ พอเห็นหน้าผมไปส่งปุ๊บ อุ๊ยอยากกินจังเลย ก็เลยสั่งผมมา มีอเมริกาโน่ น้ำผึ้ง แล้วก็โกโก้นะครับ นี่ไงมาถึงแล้ว เนี่ย ลูกค้าจอดรถสะดวกเลยนะครับ
รวดเร็วมาก
หน้าร้าน
วันนี้วันหยุดสุดปังมากเลย เอาจริงๆคิดว่าวันนี้จะเงียบ
ไม่
เซอร์ไพรส์อีกแล้ว สักครู่นะคะ
เมื่อวานนี้ลองสั่งจากนี่แล้ว
ใช่ไหม ว่าอยู่ต้องเป็นออเดอร์นี้แน่ๆเลย คุ้นมาก
คุ้นตอนใส่นี่แหละราด
คุ้นก่อนใส่ราดช็อกโกแลตนี่แหละ
ราดช็อกโกแลต
ใช่แน่ๆ
ยังไม่รู้ว่าผงอะไรเนาะก็เลยว่าผงช็อกโกแลตเหรอวะ
<laughs>
ไม่รู้ว่าเรียกผงอะไรเนาะเลยแหละผงช็อกโกแลตนี่แหละ
จ้ะ เกล็ดช็อกโกแลต เขาเรียกเกล็ดช็อกโกแลต อ้าวไปไหนละ
ไม่ค่อยได้มาทางนี้ช่วงนี้ป้าเขาอยู่ป้าเขาก็เลยมารับมาส่งหลานตัวเองก็เลยไม่ค่อยได้ออกมา
อ๋อ ค่ะ คุยกับตากล้องอยู่ว่า เอ๊ะ ทำไมช่วงนี้ไม่เห็น
ช่วงนี้ป้าอยู่ป้าเขาก็เลยมารับหลาน
จ้ะ
อันนี้ก็ให้ไปเห็นไปส่งกาแฟเมื่อกี้นี่แหละ
เนี่ย <laughs> ตามมาเลย
ตามมา
<laughs> อันนี้ก็เพิ่งเปิดร้านค่ะนี่ เปิดร้านแล้วก็ยาวเลย ตอนแรกนึกว่าจะเงียบวันนี้ ลูกสาวมานำบ่ค่ะมื้อนี้
ไม่ค่ะมาเรียนพิเศษ
แม่เนาะ ไม่งั้นแย่งแม่กินวิปแน่ๆ
ใช่เรียนพิเศษ
เรียนพิเศษประถมปิดาพรแม่นบ่จ๊ะ
อะไรนะคะ
ประถมไหม เรียนพิเศษประถมปิดาพรไหม
ใช่ค่ะเปิดเทอมอาทิตย์แรก เปิดเทอมนี้พิเศษอาทิตย์แรก
วันแรกเลยเพราะว่าอยู่เมื่อเช้าเป็นวุ่นวันวุ่นวัน
ใช่ค่ะ
เลิกเรียนกี่โมงครับถ้าเป็น
เอ่ อ
เรียนพิเศษ
สิบเอ็ดโมงสี่สิบค่ะเขาจะเปิดสอนแค่สามวิชา
อ๋อ
คณิตไทยอังกฤษ แต่อันนี้ลูกสาวเรียนแค่สองวิชาก็เลยมาส่งสายแต่ถ้าเรียนแค่สองวิชาต้องมาตั้งแต่แปดโมง
จ้ะ
ครับ
อันไหนดีคะ
น้ำมะนาวแซ่บๆนะครับ
ได้ค่ะ จี๊ดจี๊ดเลยเนาะ
เอาแบบแซ่บที่สุดในโลก
ได้เลย
เปรี้ยวจี๊ด
เปรี้ยวจี๊ดสะใจ
ว่าที่สุดในโลกว่าเอาเลย
ร้อนแต่เช้า
เหมือนฝนไม่เคยตกเนาะ
เมื่อคืนตกแบบแรง
<laughs> เมื่อคืนตกแรงมากแล้วเช้ามานี่โอ้ยเหมือนไม่เคยตกเลย
สรุปแล้วหน้าหนาวดีสุดตอนเนี้ย
จ้ะ
นึกว่าวันนี้จะครึ้มด้วยในวันนี้แดดแรง
ใช่
อะไรนะคะ
ที่เราสั่งใน Shopee รู้ไหมว่าเป็นใครเป็นคนสั่ง
อ๋อไม่ค่ะ แต่ว่าสังเกตดูแบบออเดอร์ลูกค้านี่คุ้นๆใช่แน่ๆ <laughs>
ไม่ต้องปิดสอง
ได้จ้า เอาฝาไปด้วยไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
โอเค ใส่ถุงอยู่เนาะ ใส่ไหม
ใส่ถุงแก้นี้ก็ได้อันนี้ได้ เป็นเท่าไหร่คะ
อันนี้ห้าสิบ ห้าสิบ สามสิบห้า สี่สิบห้า เป็นเก้าสิบห้าค่ะ ใส่ถุงให้สักหน่อยเนาะ ไม่ให้ลูกค้าจับอย่างนี้เอา
การเปื้อนมือเนาะ
ใช่ค่ะเก้าสิบห้า
<laughs>
ขอบคุณค่ะ วันนี้สิเป็นเฟอร์ฟ้าจักหน่อยพอจัดร้านแล้วกันยาวเลย <laughs> วันได้เข้าที่บันได
จะมาแจ้งอยู่ๆจังขายดี
<laughs>
อืม มันตั้งเป็นจ้ะ
จ้ะ มายุ่มมายั่วนี่แม่นโลดเด้อ
อันไหนครับ
อันไหนคะเปรี้ยวจี๊ดไหมคะ หรือว่าเอา
พอดีพอดีแซ่บๆเลย
อร่อยพอดีเลย พอดีแซ่บเนาะอันนี้เด็กกลับมาบ้านบ่คะเนี่ยเป็นบ่อ๋อ
ผมล้าครับ ล้าหามือเลย
ค่ะ
พักผ่อนเงาๆกัน
พักเอากำลังเตสู่งานใหม่
อืม คุณแล้วสิบหายังไปไหม
จ้ะ
เงาเลยเอาเก่ามือเลย
<laughs>
เอาเสาร์อาทิตย์นี่ก็เสาร์อาทิตย์น่ะ
ลากเล่นมาครับ
เออเสาร์อาทิตย์นี่จ้างเลี้ยงสองมือสองมือ
เอาให้พอใจเลยเด้อ
<laughs> ลูกค้าอยู่กรุงเทพเลย ทุกครั้งที่ลูกค้าลางานมาก็จะมาแวะร้านพี่อ้อยนะครับ
กาแฟเย็นนะจ๊ะ
เมนูโปรดพี่เขาจะเป็นอย่างนั้นเลยครับ ชามะนาว อร่อยที่สุดในโลก
<laughs> กดดันเลยนะคะอร่อยที่สุดในโลกซีเรียสเลยถ้าบอกอร่อยที่สุดในร้านนี้ทำได้นะคะ <laughs>
จะได้ไปเก็บเงินให้พี่อ้อยอยู่ ลืมเอาตังค์มาด้วยไหมเอาออเดอร์ไปส่งพี่อ้อยอย่างดี
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะน้องอยู่ใกล้ๆนี้เองบอกคิดยากเลย
เจอออเดอร์เข้ามารีบมาสั่งพี่อ้อยเลยกว่าลูกค้ารีบเหมือนกัน
กลัวลูกค้ามาแบบไม่ได้ถ่ายออเดอร์ลูกค้าน่ารักน่ารักใช่ไหมคะ
โอ้ย
กลัวลูกค้าที่สั่งไว้มาถึงก่อนใช่ไหมคะ
กลืนน้ำลายไปหลายยกแล้วนะครับทุกคน
ต้องรีบมาก่อน
น่ากินมากเนี่ยเมนูที่ผมชอบมากเลย
สามห้าจ้า
เนสกาแฟ
สามห้า
ผมจะรีบไปเก็บตังค์ให้พี่อ้อยก่อนนะครับ ทุกคนครับ ขอบคุณนะครับ ทุกคนที่รับชมนะครับ เดี๋ยวเรามีคลิปใหม่ๆดีๆชมทุกวันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
นี่ค่ะ
รีบไปเก็บตังค์ให้พี่อ้อยก่อนลืม